ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของคุณลิเดียและแมทธิว กับการมีลูกมังกรตัวน้อย ก็คือลูกคนที่3มาแล้วจ้า ตอนนี้น้องเดมี่ก็จะได้ เป็นเจเจแล้วนะคะ โดยคุณลิเดียเนี่ยได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอสุดปัง พร้อมกับ ภาพอัลตราซาวด์นะคะ แล้วก็ประกาศข่าวดี และก็บอกว่าท้องนี้เนี่ยเป็นท้องที่แพ้ท้องหนักที่สุดเลย แต่ก็ยังไม่ทราบนะว่าเพศลูกเป็นเพศอะไรเนี่ยต้องมารอลุ้นกัน นอกจากนั้นคุณลิเดียยังมีแฮชแท็กประจำด้วยบอกว่ายอมพ่อเป็นคนสุดท้าย นี่นะคะก็คือจะปิดอู่แล้วนั่นเองนะคะ เพราะว่าได้ลูกชาย1คน ลูกสาว1คนแล้ว และอีกคนนึงเนี่ยก็สมใจของคุณสามีแล้วค่ะ เพราะว่าตั้งแต่สัมภาษณ์มานะคุณแมทธิวก็พูดตลอดเลยว่าอยากจะมีลูกคนที่3 และคุณลีเดียก็บอกว่ายังไม่ยอมยังไม่ยอม แต่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชม ในที่สุดก็ยอมจนได้นะคะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็น้องเดมี่ก็เพิ่งจะ2ขวบแล้วนะคะ ก็ถือว่า ตามตรงที่คุณลีเดียคาดไว้เลยนะว่า รอให้เดมี่โตก่อนแล้วจะมีอีกคนนึงนะคะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยจ้า